อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู Yi he Yuan หรือพระราชวังฤดูร้อน ของประเทศจีนสมัยโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในนะครับ หนึ่งสองสวย
เอาวิดีโอเหรอ
ไป พาไปชมข้างในเลยครับ
แต่ที่เข้าไปที่ตำหนักเหรินซู่นะฮะหน้าประตูใช่ไหมหน้าประตูก็ตั้งอยู่มังกรหนึ่งคู่แล้วก็มีของหนึ่งคู่นะครับเขาก็คิดว่าผู้ชายอ่าสุดท้ายเขาคิดว่าตัวเองเก่งใช่ไหมเขาคิดว่าผู้หญิงเก่งกว่าผู้หญิงอ่าผู้ชายอ่ะเขาเอามังกรมาตั้งตั้งข้างนอกแล้วก็หงส์ตั้งข้างในตรงนี้ก็คือที่รับแขกเมืองชื่อตำหนักเหรินซู่นะครับแล้วก็เข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วเข้ามาข้างในก็คือทะเลสาบคุนหมิงอ่ะ ทำไมตั้งชื่อทะเลสาบคุนหมิงคือเขาคล้ายๆพื้นที่อ่ะคล้ายๆที่เมืองคุนหมิงอ่ะแต่ที่เมืองคุนหมิงก็ตั้งชื่อทะเลสาบเตียนเฉอคือเมืองคุนหมิงใช่ไหมข้างนอกครับเรียกว่าภูเขา
老鸭。
แล้วเสร็จแล้วไปยูเทิร์น กลับได้ โอ้ ความมันเก่าเลยเนี่ย ความแตกอะไร
然后就别搞了，让我们挣点钱。在这里啊，在这里啊，这石头呢叫寿星石，它像是再高的呢叫弯腰涛。
แกมาตั้งไว้ตรงนี้แกผมจุยครับเพราะว่าถ้าตัวใครๆตัวใกล้ตัวไกลๆใช่ไหมก็คล้ายๆเหมือนผู้สูงอายุเรียกว่าอายุยืนนานนะครับ คล้ายๆอาม่าคนหนึ่งแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับที่ข้างหน้าครับก็คือตำหนักที่เมื่อกี้บอกครับเป็นที่สำหรับของที่ว่าราชการครับชื่อตำหนักเหรินโซ่ถังนะครับ แต่สมัยก่อนเขาก็ให้ลูกค้าเข้าไปแต่คนช่วง คนเยอะใช่ไหมเขาไม่ให้เข้าไปครับแต่ที่นี่ครับก็คือช่วงสนามกีฬาเขาก็ทาสีใหม่ครับแล้วก็ปรับปรุงรับมาสนามกีฬาครับ ฝั่งซ้ายมือครับมีต้นไม้ครับตรงนั้น เดี๋ยวผมเข้าตรงนั้นครับ
我们那没有那，你都不会二三级的。
阿姨，就差你们三个了。
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมด้านในนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณ ที่ขุดเป็นทะเลสาบนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี้บริเวณนี้ก็ เลี้ยงหอยมุกนะครับ แต่ปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งประชาชนชาวจีนจากแคว้นที่อยู่ไกลจากเมืองปักกิ่งนะครับ ก็เดินทางมาเที่ยวกันจำนวนมากนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่จะเห็นว่ามีประชาชนชาวจีน มา เที่ยวจำนวนมากนะครับ จากกับไกด์นะครับ
เขาก็อยู่ข้างหลังแต่ห้ามคุยกันเขาขังให้อยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ข้างในครับเหมือนเห็นมันมีข้างหลังครับมีกระโดดลงมาเขาก็ตรงกลางก็ทำเป็นกำแพงอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมถ้าคนมาหาคนเนี่ยมาหาเขาบอกรู้สึกได้ว่าคนนี้ครับมาอยู่ไม่ว่างไม่ว่างแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ว่างไม่อยู่ครับเขาก็ถูกขังอยู่ข้างในแล้วครับ อายุมันตั้งแต่เด็กนะครับ ตรงกลางก็ทำเป็นกำแพงชั้นหนึ่งขึ้นมาแต่ว่าเขาก็แย่มาอยู่เนี่ยคือที่นี่ครับมีภูเขาแล้วก็มีทะเลสาบนะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาทุกปีมาที่เนี่ยเมื่อกวางสีครับเขาก็ต้องตามมาที่นี่นะครับแต่ถึงช่วงมีอังกฤษครับญี่ปุ่นเข้ามาเขาก็อันตรายเขาก็คิดว่ากวางสีครับอาจจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์อะไรบ้างครับเขาก็อันตรายเขาก็ สุดท้ายก็มาถึงตรงนี้เขาก็กลับมาถูกขังเขียวผู้เดียวข้างในครับห้ามหนีไปไหนแต่ข้างข้างหลังมันก็ทำเป็นกำแพงขึ้นมา กวางฉีก็จะหนีไปไม่ได้แต่จริงๆเขา ตั้งเป็นหลานของสุสไทโฮในกวางฉีครับนี่คือจริงๆเออก็เรียกว่าคนจีนเรียกว่าองค์ไทเก้าจะตำตกไม้ครับตำตกไม้อื้อหลานนะครับเมื่อสุสไทโฮครับเวลาทานข้าวใช่ไหมครับเมื่อเราก็เมื่อละเราก็มื้อหนึ่งก็ไปยังเก้ายังสิบยังสามอย่างแล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ว่าสุสไทโฮครับเวลาทานข้าวมื้อหนึ่งครับประมาณเหลียยิงครับสมัยก่อนครับ อายุประมาณเจ็ดขวบแล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็ไม่ใช่ตัดทิ้งเสร็จแล้วรีบส่งไปวังครับประมาณเก้าขวบแล้วส่งไปวังนะครับแต่คนนี้ทำอะไรก็ให้ให้สุสไทโฮเชื่อใจได้ใช่ไหมครับแล้วก็สุสไทโฮเวลาไปไหนดีเหลียยิงดีกงกงครับต้องตามสุสไทโฮไปนะครับแต่จนถึงจะห้ามเอาไปไหนครับจนถึงที่สุสไทโฮตายแล้วครับเอาจะไปไหนได้นะครับแต่สุดท้ายหลี่เหลียยิงครับคนนี้เป็นหัวหน้าทหารหัวหน้าทันที นะครับอยู่ในพระราชวังต้องห้ามประมาณห้าสิบสามปีก้อนหินครับเป็นธรรมชาติแต่สุสไทโฮคนเนี่ยก็เจอก้อนหินเนี่ยเจอใต้ทะเลสาบไทโบแต่เขาก็ชอบมากเขาก็เอาจะเอาตั้งใจเอามาตั้งตรงนี้แต่ครั้งแรกครับเขาเอาตังเยอะๆตั้งคนเยอะใช่ไหมเอาก้อนหินเข้ามาแต่มาไม่ถึงที่เนี่ยประมาณครึ่งทางอ่ะ
จะเห็นว่ามีประชาชน มากมากหลายตานะครับ มาชม บริเวณนี้นะครับ มีทั้งชาวจีนและชาวต่างชาตินะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนที่เข้ามาชมกันนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นบริเวณอะไรครับ ที่เข้ามานี่ครับ
เป็นตำหนักที่ประทับของพระนางซูสีไทเฮานะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าพระตำหนักเนี้ย มีสัญลักษณ์ที่สำคัญของพระนางก็คือรูปหงส์
ครับ
นะคะ หงส์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ อ่า มเหสีหรือผู้นำฝ่ายหญิง ซึ่ง อะไร ซึ่งสัญลักษณ์ของกษัตริย์ก็คือมังกร ภายในห้อง ภายในพระตำหนักนี้นะคะ จะมีห้องอยู่สามห้อง
อ่า บริเวณนี้ก็จะมีต้นไม้อยู่นะครับ เป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ต้นไม้อะไรครับเนี่ยต้นนี้
ต้นยี่หลานนะคะ เป็นชื่อของพระนางซูสีไทเฮา ก่อนที่จะมาเป็นพระนางซูสีไทเฮา พระนางชื่อว่าอี้หลานค่ะ
อ่า เป็นต้นอี้หลานนะครับ
ค่ะ
เออเป็นแขนได้สั่งขึ้นมาแถมให้คุณพ่อเขาเออเออคุณแม่เขาคือคุณแม่เขาครบอายุหกสิบปีอ่ะเขาก็ตั้งรับเปียงยาวขึ้นมาให้ให้แม่ของแขนลงมานะครับก็คือตั้งขึ้นมาให้เหมือนแขนลงเหมือนคนแม่เขาครับเวลาว่างๆก็ออกมาเที่ยวได้ออกมาออกกำลังออกกำลังกายได้แล้วก็ดูทิวทัศน์อะไรต่างๆครับ
อ่าณบริเวณนี้เรียกว่าระเบียงกตัญญูนะครับ เหตุที่เรียกว่ากำแพงกตัญญูก็คือจักรพรรดิเฉินหลงได้สร้างให้ แม่ของพระองค์นะครับได้ออกกำลังกายในยามเช้านะครับมีความยาวของกำแพง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด เมตรนะครับ ซึ่งแม่ของจักรพรรดิเฉินหลงก็ได้มาออกกำลังกายนะ อันนี้ก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่แม่จักรพรรดิเฉินหลงนะครับ นะ <laughs> เป็นพระสนมนะครับพระสนมมารอคอยอยู่ <laughs> และบริเวณนี้ก็คือทะเลสาบคุณหมิงนะครับ ลองดู บรรยากาศรอบๆนะครับ
嗯。